ใส่ตุ้มตุ๊ดได้ปะ
มันเหมือนเก๋เลยอะถ้าจะไป
ไปเอ๊ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ จะเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตกับพี่วุฒิป่าบอนนะคะ 4 คืนด้วยกัน อันนี้ก็เป็นคืนที่ 1 ชื่อร้านว่าบ้านหวันแดงสตูลเป็นยังไง เดี๋ยวต้องไปชมกันจ้า 6:45 นาทีพักผ่อนก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ในที่พักคอนเสิร์ตคืนนี้จะเริ่มเล่นประมาณเที่ยงคืนนะคะ ช่วงนี้ก็ใช้เวลาในการพักผ่อนแล้วก็เตรียมตัว เดี๋ยวเจอกันค่ะ อันนี้ก็ตื่นมาประมาณเกือบ4 ทุ่มเลยนะคะเหมือนเดิมค่ะเช็ดหน้าด้วย cleansing Romina Collagen อันนี้จะเป็นการเช็ดหน้าทุกครั้งก่อนที่จะล้างหน้าอาบน้ำนะจ๊ะอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะแต่งหน้าด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่นะคะ เวลาออกงานเต็มก็จะแต่งด้วยตัวเองสมัครว่านะคะ นอกจากงานที่แบบว่า อาจจะดูจริงๆจังๆแบบดูเป็นทางการก็จะต้องมีการให้พี่ๆช่างแต่งหน้าแต่งให้นะคะ แต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ คืนนี้ก็เป็นการเล่นในพับนะคะ ลุคการแต่งตัวก็จะประมาณนี้เลยจ้า
มุ่นตอนได้ไหม
ตอนนี้อยู่ที่ร้านแล้วค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมมาก
น้ำมันบอกว่าสวยมากนุ้ยเหรอ
สวยมาก
ชมได้เรื่องจริง เดี๋ยวเจอกันนะคะ
วันนี้นะครับวุฒิป่าบอลเป็นเกียรติมานะครับได้เล่นกับวง ไทย
เฮ้ยเลย
ต้องเรียกว่าไทยตอสมิธไม่ใช่ไทยตอร์นาโด
ถึงไหม
ไทยตอสมิธนะ
ถึงไหมนักร้อง
นี่นักร้องอยู่ครับ
อ๋อ นักร้องอยู่นู้นถึงกันแล้ววงไทยได้เยอะนี่คือ
นี่ไทยตอร์นาโดกับหัวหน้าทีมไทยตอร์นาโด
ถึงเนี่ย นี่ใครคะ
วุฒิป่าบอลครับวุฒิป่าบอลนี่ตัวจริงเสียงจริงนะตัวจริงเสียงจริง
อะไรติดอะไรติดไททานิก
ไททานิกเอาแจ็คกับรถกลางเอา Every night is my
ใส่ตุ้มตุ๊ดได้ปะ
ใครติมวันเนี่ยสวัสดีคนแก่
มาจากกองนี้จาก
สวัสดีคนเก๋
นี่ผู้จัดการนะคะผู้จัดการสายันค่ะ
ไปกินเบียร์รถเหนียว
กินอะไรคะ
กินหนังโก๊กผลไม้
อ๋อ กินน้ำโค้กกินน้ำโค้ก
กินหนังผลไม้
อ๋อ มาถึงหลังจากนั่งเมาท์มอยกับในวงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เตรียมตัวขึ้นเวทีระหว่างนี้นะคะ ก็จะมีพี่ๆที่เป็น FC พี่วุฒินะคะ ก็มาถ่ายรูปกับพี่วุฒิแล้วก็ถ่ายรูปกับแต้มด้วยยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาทักทายกัน อันนี้อยู่ที่สตูลนะคะ อบอุ่นมาก ตี 3:15 นาทีค่ะ กลับมาจากที่ร้านแล้วนะคะ คืนนี้แบบค่อนข้างจะดึกเลย เช็ดหน้าก่อนจ้ะ อันดับแรก cleansing Romina Collagen จ้ะการเช็ดหน้านี่สำคัญมากๆเลยนะ ต้นตอของการเกิดสิวก็คือแบบทำความสะอาดหน้าไม่ดีพอนะ แต่งหน้าเองก็จะประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้จ้าก็เช้าเดินทาง นายงจังหวัดตรัง
เป็นไงเลิกงานแล้วเหนื่อยไหมวันนี้
ไม่เหนื่อยค่ะ ก้อนเล็กว่าจะนอนจะอาบน้ำนอนสรุป กินก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยลด
เข้าเซเว่นนะครับ
อันนี้ข้าว
เข้าตั้งแต่ตอนเย็นทางร้านทำไมอยู่ง่ายกินง่าย กินไม่อยู่ไม่ได้อยู่ก็กินไม่ดูหนังเลย
ดูนะเดี๋ยวจ้า มาต่อกันวันที่2นะคะคอนเสิร์ตค่ำคืนนี้จะอยู่กันที่จังหวัดตรังอำเภอนายงนะคะอันนี้ก็จะเป็นงานขึ้นบ้านไม้ค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สตูลนะคะในคลิปนี้ที่เห็นอยู่เต็มตื่นมาก่อนที่จะอาบน้ำนะคะเต็มก็จะมีการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะคะบางคนอาจจะงงนะคือเต็มพกฮุลาฮูปไปเองเลยนะแล้วก็เป็นลูกตุ้มอย่างเงี้ยก็คือใส่รถไปก็ถือว่ามันไม่ได้ลำบากมากนะมันดีด้วยนะโดยความที่แบบว่าแบบเวลาแค่10นาที15นาทีถือว่ามีค่ามากๆหลังจากอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือว่าค้นข้องขึ้นรถแล้วก็พร้อมที่จะเดินทางเต็มขับรถเองนะคะทุกคนค่ะเต็มขับรถเองค่ะจริงๆเลยอันนี้เราก็มาแวะกันที่ร้านอะไรนะอ๋อแล้วแต่ปูอยู่ที่สตูลนะคะก็อันเนี้ยแถวๆบ้านเพื่อนพี่วุฒิเพื่อนพี่วุฒิบอกว่าเดี๋ยวมาแวะกินอะไรที่นี่กันก่อนเป็นคาเฟ่นะที่นี่คนมาเที่ยวกันเยอะนะแล้วก็คนมาจากไกลๆอาหารน้ำอะไรแบบเนี้ยอร่อยคือเป็นคาเฟ่ที่มากินข้าวได้อะ ยังไงก็ขอบคุณพี่กิตกับพี่แหม่มด้วยนะคะ มันเหมือนเก๋เลยอะถ้าจะไป
วันนี้ขอบคุณเสียกิจกับคุณแหม่มมากนะครับผมที่พามาเลี้ยงร้านแล้วแต่ปุ๊นะครับผมวันนี้ก็อาหารอร่อยมากบรรยากาศดีธรรมชาติมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณเสียนะแล้วก็อาซอด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อยู่ที่นายงแล้วนะคะคืนนี้ก็จะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ อาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ 17:17 น.คืนนี้พี่วุฒิก็จะเล่นไว้นะคะประมาณ 2 ทุ่มอาบน้ำแต่งตัวไว้เลยจะได้ไม่ต้อง เร่งรีบนะจ๊ะอยู่นายงเป็นที่เรียบร้อยค่ะอาบน้ำแต่งตัวพร้อมที่จะเดินทางนะคะอันนี้เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ก็จะแต่งตัวเรียบร้อยหน่อยนะคะ โอ้ยถึงตรังแล้วอ่ะ
ความ อร่อยอร่อยสักนิดนึง
อุ้ยน่ากินมากขอบคุณนะคะสาวตรังทำถึงค่ะ
ถ้าได้ยกตัวได้ก็ดีนะ
<laughs> มันจะดีนะ
ยกตัวไปเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหมูย่างเมืองตรังจากน้องปุกกี้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็มาต่อที่ร้านกันตาซีฟู้ดนะคะ ซึ่งค่ำคืนนี้นะคะ เราจะเล่นที่ร้านชายคามหานครตรังก็คือเป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ คืออยากจะมาแวะร้านนี้หลายทีแล้วนะ แต่ไม่ได้แวะสักที วันนี้มีโอกาสได้มากินข้าวพี่กุ้งกิ้งพามานะ อยากจะบอกว่าอาหารอร่อยมากทุกคน คือร่อยทุกอย่างเลยนะ คือตอนแรกอะเราก็คิดว่าความที่ว่ามันเป็นอาหารซีฟู้ดอะแล้วมันมาอยู่ในเมืองตรังอย่างเงี้ย มันจะได้อรรถรสหรือเปล่า เอาจริงๆนะทุกคน อาหารของเขาสดอร่อยที่สำคัญคือแบบเข้มข้นอยากจะบอกว่าพี่วุฒิป่าบอนติดใจแกงส้มสุดๆค่ะนี่บอกไว้เลยนะว่าถ้าว่าวันไหนว่างๆขับรถจากถุงส่งไปกินที่ตรังได้เลยนะ
แล้ว
รสชาติอร่อยร้านก็หนังสบายนะคะ มีพื้นที่ส่วนตัวให้หนังหรือว่าใครจะหนังโซนข้างนอกหรือว่าโซนข้างในแบบนี้ก็ได้นะคะกินเสร็จย้อยไปแล้วก็เข้าห้องพักค่ะ เข้าห้องพักถึงทำอะไรคะกินแล้วๆค่ะ ความที่แบบว่าอยากกินหมูย่างจากสาวตรังไง ก็เลยจัดไปเลยค่ะ อีกหนึ่งรอบก่อนอาบน้ำเนาะ คืนที่3แล้วจ้า กับการไปคอนเสิร์ตกับพี่วุฒินะคะ คืนนี้เจอกันชายคามหานครตรังนะจ๊ะ เอวต่ำเอวใจ ประมาณนี้จ้า เจอกันที่ร้านค่ะ อ๋อโอเค ไอ้ อ๋อโอเค โอเค โอเคนะ เอ โอเค โอเคไหมโอเค ธรรมดาไงเนี่ย ทักทายคืนที่ 4 นะคะ คืนนี้เจอกันที่ลานสกานะคะ นครศรีธรรมราชเดินทางจากตรังนะคะ ไปนอนถุงส่งคืนนี้เพราะว่างานลานสกามันจะอยู่ไกลกับ บ้านที่ทุ่งสงมากหน้าแต่แบบนี้แหละ มีความลับจะบอก ไม่อาบน้ำนะในคืนอาบแล้วแต่ว่าวันนี้ตื่นมาขี้ขลาดอาบก็เพิ่งอาบได้กว่ารุงอะไปอาบที่ทุ่งสงทีเดียวคิดถึงบ้านมากมากตัวนี้เขาจะมีซองสูตรนะคะ สูตรที่เต็มใช้จะเป็น แบบสำหรับคนเป็นสิวหรือว่าแบบอ่อนโยนเนาะมีแบบสีชมพูด้วยมาร์คทิ้งไว้แบบนี้ รอแห้งนะคะ โอเค เดินทางกัน ตอนนี้นะคะอยู่ที่ลานสกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีนะคะ บรรยากาศคือคนเยอะมากตอนนี้ก็คือว่าแอบลบมาอยู่ข้างๆรถ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรวมๆไกลๆคนทางเพนะคะฝั่งนู้น ล้นมาจนถึงข้างๆนะคะ ก็ฐานนั้นโชว์ดิ ฐานนั้นโชว์ได้ไม่ได้ไปลง เออ เอาเลยเอาเลยก็สักขาก่อนก็อีกสักขาก่อน เออ
ก็ผ่านไปนะคะสำหรับ คอนเสิร์ตกับคุณผู้ชาย4 คืนด้วยกันนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้หมดพลังจ้ะนี่ก็คือตื่นมาแบบเย็นเลย เอาเป็นว่าคลิปหน้าจะทำอะไรไปที่ไหนหรือว่าใครอยากจะให้อยากดูคลิปสไตล์ไหนประมาณไหนก็บอกมานะคะ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ